สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำคลิปตกปลานิลนะครับ เราก็ตกด้วยตะกร้อนะครับ ตกด้วยตะกร้อ ก็ใช้เหยื่อรำแล้วก็อาหารปลาดุกครับ แล้วก็น้ำยางพาราด้วย มาคลุกเคล้ากัน แล้วก็ปั้นให้ติดกับตะกร้อนะครับ วางเบ็ดแล้วนะครับ วันนี้วางเบ็ดแล้วสองชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็อยู่ซ้ายมือนะครับ อีกชุดหนึ่งก็อยู่ขวามือ เดี๋ยวได้ยกให้ดูนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ก็ดูนะครับ นี่ครับ ได้แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่ง เอาละครับ เรามายกกันต่อนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ ครับ ยกดูครับ ดูนะครับ นี่ครับ สามตัวเลยครับ สามตัวเลยครับ สามตัวนะครับ นี่ครับ ครับ ยกต่อครับ นี่ครับ ได้ครับ หนึ่งตัวครับ นี่ครับ ครับ ตอดอีกแล้วครับ ตอดเหยื่ออีกแล้วครับ ลองดูนะ นี่ครับ ตัวเดียวนะครับ ครับ ดูต่อครับ ทุ่นโอเวกนะครับ น่าจะได้ นั่นก็ตัวเดียวครับ นี่ครับ ยกดูนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ ครับ เรามายกดูนะครับ ตัวเดียวนะครับ เรามายกดูนะครับ ทุ่นมันโผล่โผล่โผล่ โอ้โห ไม่ได้หรอก ครับ มาดูใหม่นะครับ โอ้โห ปลากระเดดนิดเดียวนะครับ ครับ มาดูกันใหม่นะครับ ทุ่นมันขยับขยับแล้วครับ ได้สามตัวนะครับ สามตัว นี่ครับ นี่ครับ ครับ ดูใหม่ครับ ยกดูนะ โอ้โห ไม่ได้เลยครับ ปล่อยลงไปนะครับ ไม่ได้ ครับ ดูต่อครับ นี่ครับ ปลากระดีตัวเดียวนะครับ ขึ้นมาอีกแล้วครับ นี่ครับ สองตัวนะ ยกต่อครับ จะได้หรือไม่ได้ โอ้โห มันหลุดไปแล้วนะครับ ต่อไปครับ มายกดูครับ นี่ครับ โอ้ ตัวครับ สองตัวครับ ครับ มายกกันดูครับ เดียวนะครับ ได้ตัวเดียวโดดๆ เลยครับ มาดูต่อนะครับ ดูต่อ นี่ครับ สองตัวแล้วครับ ครับ มาดูต่อครับ ทุ่นขยับแล้วครับ สองตัวครับ อ๋อ ไปอีกตัว เหลือตัวเดียวนะครับ ปลากระดีครับ ครับ มาดูกันครับ นี่ครับ ได้เลย ตัวเดียวครับ ครับ สำหรับคลิปตกปลานิลวันนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ คราวหน้าก็มาชมกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ